นี่ข่าวตอนเช้าครับผมวันนี้เราก็ มาหาอะไรตอนกินตอนเช้าผมวันนี้คุณภรรยากำลังซื้อร้านขนมปังอยู่ครับ นี่ครับเขาบอกว่าเป็นร้านที่อร่อยร้านหนึ่งเลยก็เลยแวะซื้อสักหน่อยตอนแรกก็จะกินข้าวแต่เมียบอกว่าเป็นร้านที่อร่อยก็เลยแวะซื้อสักหน่อยนะครับผมชื่อว่าจะอร่อยหรือเปล่านะครับครับทุกคนร้านเซเว่นที่บอกว่าปิดเมื่อคืนนี้ครับทุกคนที่นี่มีเซเว่นนะครับแต่เซเว่นที่นี่ปิดครับผมเปิดเลยนะครับผมร้านเขาจะไม่ใหญ่เหมือนที่ประเทศไทยนะผมร้านเล็กๆนะครับก็มีเวลาปิดเปิดของเขานะแต่ประเทศไทยเปิด 24 ชั่วโมงนะนี่เราก็ได้มาแล้วครับผมเราก็จะไปกินที่ร้านอาหารนะผมร้านอะไรนะร้านโจ๊กใช่ไหม
โจ๊กเสี่ยหลงเปา
ร้านโจ๊กเสี่ยหลงเปาเราไปดูว่าเราจะมีอะไรที่น่าทานบ้างนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันก่อน เสี่ยหลงเป่าครับนะผมที่เราเคยได้ยินกันนะผมอันนี้ก็คือเป็น
แต่มันไม่เหมือนของไต้หวัน
ใช่ครับอันนี้เป็นของจีนนะผมเราได้นี่หน้าตาของเสี่ยหลงเป่า
เหมือนซาลาเปาเลยกว่า
ร้อนครับอันนี้ก็คือก๋วยเตี๋ยวหลอดที่เป็นปกติเราเคยเห็นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับผมอันนี้เป็นชิ้นใหญ่เลยนะผม ทานอาหารเช้าเสร็จแล้วตอนนี้เรากำลังขึ้นรถไฟใต้ดินนะผมคือถ้าใครจะขึ้นรถไฟฟ้านะผมถ้ามีน้ำมาต้องผ่านเครื่องสแกนตรงนี้ก่อนนะครับผมทั้งกระเป๋าทั้งอะไรนะครับผม
เหล้าก็โดน เหล้าก็โดนแชมพูก็โดน
ของน้ำทุกอย่างต้องสแกนต้องผ่านเครื่อง
ที่เป็นของเหลว
ใช่ครับต้องผ่านนะครับผมถ้าก็รถไฟฟ้าจากบ้านเรานะผม BTS เนี้ยไม่เอาขึ้นมาไม่ได้แต่ที่นี่รถไฟใต้ดินเอาขึ้นมาได้แต่ต้องผ่านการสแกนนะครับผม แดนเราก็มาอยู่ที่แลนด์มาร์คที่หนึ่งนะผมที่ประเทศจีนตรงนี้นะคือเมื่อกี้ที่เราเปิดคลิปไปอ่ะเราไปซื้อขนมปังแล้วเราก็จะกินที่ร้านไงแต่เราไม่ได้กินที่ร้านแล้วก็มากินที่ริมแม่น้ำดูบรรยากาศดีมาก
เย็นมาก
โอ้ยนี่ ขนมปัง นะครับผมเราขอตัวกินก่อนน่าจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆว่าเป็นยังไงบ้างครับ เราเดินถ่ายภาพเรียบร้อยนะผมแล้วก็แวะมาที่ร้านนี้ครับผม
ร้านชาอาม่า
ร้านชาอาม่านะผมเป็นร้านดังร้านหนึ่งนี่โกโก้แก้วจะน่ารักอย่างนี้นะผม
ดังเรื่องชาเผือก
มีชาเผือกแล้วก็เป็นชาผลไม้นะผมถ้าเป็นวันพักไอ้วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนจะเยอะมากนะผมวันนี้เป็นวันธรรมดาคนจะน้อยนะผม ก็นี่ครับบรรยากาศร้านนะผม อร่อย
เย็น
ทุกคนดู อยากถามว่าผู้ใหญ่เข้าไปเล่นได้ไหม คือน่าเล่นมากเลยครับทุกคน ถือว่าเขาใส่ใจให้เด็กๆนะครับผมสำหรับผู้ใหญ่ที่พาเด็กมาแล้ว คืออยากปล่อยไม่อยากปล่อยเด็กก็คือปล่อยไว้ที่นี่ก็ได้นะผมผู้ใหญ่ก็ไปทำธุระได้นะผม ที่ไปร้านหนังสือนะครับผมที่ถ่ายภาพสวยมากต่อไปเราจะไป Window of the World นะผมแต่ตอนนี้เราจะพาคุณภรรยาไปห้องน้ำก่อนซึ่งวันนี้ดูจากสีหน้าแล้ว น่าจะปวดฉี่นะครับผมปวดฉี่ไปก่อนนะครับผมสันนิษฐานว่าเป็นน้ำก่อนนะต่อไปแล้วก็เราจะไป Window of the World กันครับทุกคนโดยการ
นั่งรถไฟใต้ดินไป
นั่งรถไฟใต้ดินเช่นเคยครับผมไป ก็ถึงแล้วครับนี่คือ Window of the World นะผมถึงแม้ว่าถ้า feel ประเทศไทยก็เหมือนกับ The World นะผมก็คล้ายๆสวนสนุกนะผมนี่คือบรรยากาศด้านหน้านะผมคือคนไม่ค่อยเยอะนะผมวันปกติแล้วก็มี บรรยากาศมุมถ่ายรูปต่างๆนะผมก็เราจะไม่ได้เข้าไปนะเพราะว่าเรามีเวลาน้อยนะผมแล้วก็จะมีเวลาไปที่อื่นต่อนะผมอันนี้ก็คือพามาดูบรรยากาศสำหรับคนที่จะมาประเทศจีนก็เอ๊ะที่เซินเจิ้นมีอะไรก็คือนี่ครับแนะนำเลยนะผม Window of the World สวนสนุกอีกที่หนึ่งครับ ผมก็ผ่านไปแล้วผมก็ประมาณตอนนี้ก็บ่าย4 โมงเกือบบ่าย5 โมงแล้วนะครับผมก็เราก็จะทำการทานอาหารรองท้องไปก่อนเนาะเพราะว่าเราก็มีอาหารเย็นที่วางแผนไว้แล้วนะผมว่าจะกินอะไรตอนนี้เราขอนี่ครับทานนี่ก่อน
เช็คเช็ค
แฮมเบอร์เกอร์นะผมเป็นไฟรายแล้วก็น้ำมะนาวนะผม
มีสาขาเซินเหมือง
ครับผมก็ถ้าใครที่อยากจะมาลองชิมก็ชิมได้นะผมวันนี้ขอตัวรองท้องก่อนนะผมอันนี้ก็คือใจกลางห้างของพวกพาร์คนะครับผมก็จะมีนะครับตุ๊กตาสัญลักษณ์ของที่นี่ครับผม ตั้งสัญลักษณ์ต่างๆนะผมก็ด้านบนก็จะเป็น ตุ๊กตาผมแล้วก็นี่ถ้าประเทศไทยมีตึกใบหยกนะผมที่นี่ก็มีตึกเหมือนกันนะผมตึกที่สูงของ เซินเจิ้นนะครับตรงนี้โหสูง พอๆกันเลยนะผมก็อันนี้คือใจกลางนะผมสำหรับห้างที่ ประเทศไทยมีไอคอนสยามหรือสยามพารากอนที่นี่ก็มีโคพาร์คครับ เดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันเลยครับครับเรามาอยู่ที่ร้านชูโชหัวครัวนะผมเป็นร้านหมาล่าผมก็คือตอนนี้เรามีสมาชิกเพิ่มหนึ่งคนก็คือนี่ครับ ถามว่าใครก็คือเป็นเพื่อนแฟนสมัยเรียนมหาลัยนะครับด้วยกันนะผมก็อันนี้พูดไทยได้นะผมชื่ออาร์มนะผมก็ตอนนี้สถานะคือยังโสดใครสาวไทยคนไหนยังตามหาหนุ่มจีนก็ทักทายได้นะครับผม
เฮ้ย
ฮะ
หาเมียให้
อะไรนะ
หาเมียให้เร็วช่องเนี้ย หาหลูตาเกียหาวให้เลย
Hello 大家好 โทษทีนะครับใครอยากรู้จักแล้วก็คอมเมนต์ใต้วิดีโอมานะครับผมก็เป็นคนขี้อายนิดนึงนะผมแต่ถ้าคนรู้จักก็อาจจะพูดเยอะนิดนึงนะครับผมอันนี้เราก็มากินหม่าล่ากันนะผม เสร็จแล้วนะผมก็ขอบคุณเจ้าภาพด้วยนะผม
เจ้าภาพเจ้าภาพ
เจ้าภาพนะผม
บ๊ายบายหน่อยเจ้าภาพอาชีพ
เจ้าภาพ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย